บทสวดคาถามหาจักรพรรดิสวดทุกวันเสริมดวงชะตาบารมีพลิกชีวิตให้ดีขึ้น มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถี สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสบุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชรีกรณีโย อนุตตรังปุญญักเขตตังโลกัสสาติ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวรีจะมหาเถรัง อาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ Niddukkhā averā abyāpajjhā anīghā sukhī attānaṃ pariharantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุข ปราศจากความทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเทอญ ข้าพเจ้าขอบารมีของหลวงปู่ดู่ ขอได้โปรดรวมบุญ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย เทวดา อินทร์ พรหมทั้งหลาย ตลอดจนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในครั้งนี้ ขอได้โปรดแผ่บุญไปยังสรรพวิญญาณทั้งหลายในสามแดนโลกธาตุด้วยเถิด